เฌอเบ็ทพาเนี่ย สวัสดีค่ะอยู่กับช่องเฌอเบ็ทฟันนี่วันนี้เรามาซื้อไอติมกินกันนะคะเดี๋ยวเราอ่ะพี่เมย์เขาจะซื้อให้หนูกินนะคะ
ไม่ใช่เลือกให้เฌอเบ็ท
แต่ พี่เมย์เขาจะกินให้หนูพี่เมย์
เลือก
อ่ะ
เขาจะเลือกให้หนูเดี๋ยวหนูจะเลือกให้พี่เมย์
หลับตา
เฌอเบ็ทไปยืนรอก่อน
และไอติมมันจะอยู่โฟนตัวนี้นะคะ
อยู่ตรงนี้นะคะ
ขอปิด
ไม่ใช่จะเอาเสื้อแม่อูมาปิด ไปยืนตรงนู้นไปยืนไกลๆเร็วไปยืนตรงไหนก็ได้ไป จริงเหรอ ไปเฌอเบ็ทไปหลับตาก่อน
ไม่เอา
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวออมเล็ตเลือกก่อนนะ เดี๋ยวแม่อูเดินมา
มา
ไม่เอาเฌอเบ็ทมาเนี่ย
ขอได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวชี้ให้ เดี๋ยวเลือกให้เฌอเบ็ทนะ
จับหนูหน่อยจับหนูหน่อยจับหนูหน่อย
ไปปิดตาตรงนี้เอามือปิด
ไม่เอา
ไวจังเลยอ่ะ ไวจังเลย ยืนตรงไว้ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวแม่อูไปดูให้ ยืนตรงนี้ ตรงนี้นะ รอตรงนี้นะ โอเคไหม อ่ะ นั่งยองๆ
มาไม่ไหน
มานั่งยองๆตรงนี้ ทำดีๆค่ะ เฌอเบ็ททำดีๆลูกทำดีๆ
นั่งพอดีนะคะ
มานั่งตรงนี้ มานั่งตรงนี้ เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ เอามือปิดตาไว้ อ่ะ ยืนรอ นั่งรอตรงนี้นะ ปิดตาด้วย ขยับมาทางนี้ทางกล่องหน่อย ขยับทางกล่องนะปิดตา เดี๋ยวแม่อูไปดูให้นะว่าพี่ออมเล็ตเลือก อะไรให้เฌอเบ็ทโอเคไหมนั่งดีๆนั่งยองๆออมเล็ตได้ยัง ออมเล็ตเลือกอะไรให้น้อง
ซื้อตลอดเถอะ
อันนี้เนี่ยนะ
ใช่
จริงเหรอ แล้วถ้าน้องเลือกให้ออมเล็ตพี่ออมเล็ตไม่ชอบออมเล็ตโอเคไหม
ไม่โอเคน้องแบบก็จะเลือกเจอในแบบที่ชอบ
เอ้าทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ เอ้าใครเลือกให้อันไหนก็ต้องกินอันนั้น อันนี้ของเฌอเบ็ทนะ แน่ใจนะ อ่ะเก็บ เดี๋ยวแม่อูจะมาบอกเฌอเบ็ท แต่แม่อูจะมาเป็นคนหยิบเอง ต้องกินในสิ่งที่น้องเลือกนะ
มาม่าชอบเลือกให้ลูกอ่ะมาม่าก็เลือกที่ลูกไม่ชอบ
มาม่าไม่ได้เลือก มาม่าก็เป็นกฎกติกาไง เดี๋ยวเฌอเบ็ทเป็นคนเลือกไปสลับกัน เอาเล็ตไปยืนตรงนู้นไปนั่งตรงนู้นไปรอตรงนู้นเหมือนเดิม อุ้ย เขาจะพัง มาเฌอเบ็ทมา อ่ะมาเฌอเบ็ทไปเดินดูเลือกให้พี่ออมเล็ตนะ ออมเล็ตโอเคไหมหลับตาด้วย หลับตา ปิดตา มือปิดตา นับ1 ถึง 10นับ1 ถึง 10นะ หรือ20ดี เดี๋ยวแม่อูเดินมาหานะ เดี๋ยวไปดูเฌอเบ็ทก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเฌอเบ็ทเลือกไอติมที่ถูกใจให้ออมเล็ตได้หรือเปล่านะคะ แกล้งไหมเนี่ย แกล้งพี่หรือเปล่า
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้เหรอ อันนี้มานี่ใช่ไหมมานี่ ไหน แน่ใจนะทำไมถึงเลือกอันนี้
อยากให้พี่เด็กอันนี้
อ้าวเหรอ พี่ออมเล็ตชอบอันนี้เหรอพี่ออมเล็ตเคยกินหรือเปล่า พี่ออมเล็ตเคยกินไหม
ไม่รู้แต่มันคือคุกกี้แอนด์ครีมหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะคุกกี้แอนด์ครีม
พี่ไม่ชอบคุกกี้แอนด์ครีม
จริงเหรอ แน่ใจนะ
ใช่
แล้วเฌอเบ็ทเดินไปหาพี่ออมเล็ตไปยืนตรงนู้นแม่อูเอาไปให้เอง
โอเค
พร้อมยังคะ พร้อมยัง ออมเล็ตเห็นนะเด็ก เห็นข้างหลังไหม แหมออมเล็ตฉลาดมากเลยนะคะทุกคนดู พร้อมยังคะ พร้อมยัง พร้อมยัง อันนี้ของน้องเฌอเบ็ท อันนี้ของพี่ออมเล็ต
ไม่อ่ะ
ถูกใจไหม
ก็เห็นที่เบ็ดชอบกินอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเธอแกล้งน้อง
ไม่ได้แกล้งก็เห็นจะเบ็ด เปลี่ยน
ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ค่ะเลือกแล้วเลือกเลย เลือกแล้วเลือกเลย
ไม่ชอบวันนี้อ่ะ
โอ้ยก็เห็นกินตลอดไม่เอาจำเลย
ไม่ได้แล้ว แม่อูไม่เคยเห็นเขากินเลย
ไม่เคยเห็นได้ไงไปตลาดก็กิน
ไม่
ที่แบ่งครึ่งหอเลยอะไปตลาด
เคย ไม่เคยเห็นน้องเฌอเบ็ทกินเลยอย่าเพิ่งกินนะเดี๋ยวต้องไปจ่ายตังค์ก่อน
ไปเปลี่ยนพี่เปลี่ยนให้
ไม่เปลี่ยนไม่ได้ไม่ได้ค่ะเปลี่ยนไม่ได้
ไม่เอาหรอกน้องว่า
ไม่ได้ ลองให้สวยๆหน่อย
ไม่อยากกินเลย
ก็พี่เลือกให้แล้วอ่ะ
ไม่ชอบ
ตอนแรกมันจะเลือกแพนด้าแต่เธอไปเห็นอันนี้แทน
มันเป็นรสโค้กที่ลูกชอบนะ
หนูอยากกินเพนน่า
อันนี้แพงกว่าแพนด้า
ไม่เลือกแล้วเลือกเลย
หนูอยากกินเพนน่า
ไปจ่ายตังค์กัน
หนูอยากกินอันนี้
เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่
หนูอยากกินอันนี้
แต่ไม่เลือกเพราะมันเลือกอันนี้แต่เอาเดินไปตรงตู้แล้วก็เห็นเฮ้ยอันนั้นเชเบตน่าจะชอบมากกว่าเพราะว่าเห็นเชเบตกิน
ไม่
ตอนที่
เห็นไหม
หนูจะ
โอถ่ายคลิปเชเบตก็กิน
เอาไงไม่รู้แต่ว่าไม่เปลี่ยน
เอ้ยตัวที่ไม่ใช่เอา
ไม่เปลี่ยนนะเอาไปเก็บ
หนูชอบเพนน่า
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ พี่ออมเล็ตเลือกให้แล้ว เปลี่ยนกับพี่ออมเล็ตปะล่ะ
ไม่ใช่เพนน่าหนูไม่ชอบของที่ดีมากพี่เป็ดดิ
เออ <laughs> เห็นไหมน้องก็รักออมเล็ตอ่ะ
ออมเล็ตก็รักน้องก็นึกว่าอันนี้
เอาไงไปเร็วจ่ายตังค์ได้แล้ว
ไม่เอาให้น้องเปลี่ยนเถอะ
ไม่ให้เปลี่ยนค่ะมันเป็นกฎกติกา ของแม่อู
เฮ้ยเชเบต
ไม่ซื้อของแม่อูแม่อูจะกินเอง
ไม่กินไม่กิน
หยุดได้แล้วเชเบตหยุดได้แล้ว ไม่กินก็ไม่ต้องกินเก็บไว้ที่บ้านไป
ย่อย่อย่อ
เอิบก่อนเอิบ
ก็หมาลูกกดลูกวางตรงเนี้ย
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ซื้อมาแล้วก็ต้องกินนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องเฌอเบ็ทฟันนี่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ